แมงทับภู ชาแนล ครับผมเราก็มาถึงวัดวัดเออไม่ใช่วัดนะไร่ภูหลวงนะฮะมากับพี่มานาสตอรี่นะฮะนะ
ครับสวัสดีครับ
เราไปข้างในดีกว่าครับพี่
โอเคครับ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวนะตั้งกล้องก่อน ว้าว โอเคนะกล้องสายไปสายมานะฮะมาดูธรรมชาติกันนะฮะเนาะว่ามีอะไรอยู่ข้างอยู่ ไร่ภูหลวงนะฮะมีใคร มีใครทำอะไรนะครับผมเห็นพี่มนาออกไปก่อนนะฮะ เอฟ ซี เดินไปก่อนเพราะว่าผมกำลังตั้งกล้องอยู่นะฮะเนาะ อ่านะครับไปกันเลยนะฮะ ร้อนนะฮะเราก็ต้องคุมก่อน อืมคนเยอะนะฮะเนี่ย บรรยากาศนะครับผม เอฟ ซี ทางเข้านะครับก็เจอ เอ่อรูปหัวใจสองดวงนะครับซ้ายขวานะฮะ เอฟ ซี อ่าต้นนกยูงนะครับเนาะนกยูงเป็นไง อ่าฮะมาดูต้นนกยูงก่อน สวยงามนะฮะตามท้องเรื่องนะฮะผม นี่นะฮะ อันนี้ครับผมเนาะ เอ๊ะมีใครอยู่ข้างใน มีใครบ้างนะ อ่านะครับ มีต้นกวางนะฮะ เอ๊ะอะไรเนี่ย อืมนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับผม
แมงทับทิม
แมงครับภู แมงกะบี้โหลดคลิปอยู่นะครับผมไม่ได้มาเลยครับ อ๋อ ครับผม นี่คือ เอฟ ซี ใช่ไหมพี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ใช่ไหม
ครับเอฟ
ครับ เอฟซี
ซี
นะฮะ นะครับผม ก็มา
เออรู้จักต้นรู้จักต้นมะเกลือไหม
อันนี้อันนี้ต้นมะเกลือเหรอฮะ
เออ
อ๋อ
เอาหมากไปทำอะไรกินเด็ด
เอานะหมากมันเหรอ
อืม
หมากนะฮะ
ให้ไปตำใส่นม
อ๋อฮะ
อร่อยมาก
ตำใส่แล้วนะ
ใส่นม
ใส่นมนมเปรี้ยวนะ
คือตำให้ละเอียดแล้วก็เอากรองด้วยด้วยนม
อ๋อ ครับอร่อยนะฮะ นี่เราไปดู ส้มตำเลยนะ หมวก หมวกสวยนะ เอฟ ซี ใช้หมวกเปล่า ล่มนะฮะอันนี้ เอฟ ซี อืม อ่า ล่มสวยๆนะฮะ นะฮะ มีพี่หนูนาด้วยนะฮะมีย่าหนิงนะฮะ สวัสดีสวัสดีครับอ่านทำกับข้าวนะฮะ ครับผมนะฮะ
ต้มผัก
อ่ะทำเลยครับผู้หญิงทำเลยเออทำเลย
อ่านี่มีพี่
ค่อยๆอย่าไป
เออเปิดแรงนะผมผมคือไม่รู้ตัวนะ
เปิดอันนี้เหรอ
อ่านี่ฮะ
ครับเอาเปิดแก๊สเปิดแก๊สเอาเปิด
เปิดอันไหนเปิดอันไหนแม่เปิดอันไหน
จุบุญชูนะฮะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ตุ้ม
ระวัง นะฮะเสียวๆนิดนึงนะ
ตุ้มโอ้ยโอ้ย
ติดแล้ว
ยังเอาไปอีก
ติดแล้ว
อ่า นะฮะ
กลัวแก๊ส
ติดแล้ว
นึ่งหรือบ่
ติดจริงเหรอ
อืม
เออติดแล้ว
หน้า
พากันกลัวแก๊สได้เลย
โอ้ยค่อย
อืม
อันนี้มันรั่วแล้ว
ติดแล้ว
แม่ผู้ใหญ่นะฮะผม
ได้หม้อตัวนี้นะ โมโห
อืมนะฮะ
เอาหม้อใหม่
เอาหม้อน้อยนี่ก็ต้มหมดอยู่ละมั้ง
อืม
ติดแล้วบ่
พอแล้วแม่จะต้มทำอะไร
มีป้าคำใสด้วยนะฮะเนาะ
รั่วค่ะมันมันรั่ว
นี่ก็กำลังทำส้มตำด้วยฮะ
แม่ขนาดมันจะปับปับอยู่
อ่า
ค่อยมันต้ม
โอ้ ส้มตำนะครับผมแม่มาต่อยทำนะฮะ
อ้าวรอกินส้มตำก่อนแม่
จะไปพักอยู่ที่ไหน
กินเหรอคะไม่กินส้มตำกับพวกเราก่อนจ้ะ
อ่าฮะ
ไปพักอยู่ที่ไหนคะ
จ้าเดี๋ยวเจอกัน
บ้านแม่คำใสก็มีแต่ว่า
ที่ไหนครับพักที่ไหนครับ
มัน
อ่าฮะ
โอ้นั่นแหละ
อ่าฮะ
อากาศดี
คือว่าตรงสามแยกนั้นไง
บริการ
มีเพื่อนเยอะไปที่นั่น
ที่ไอ้ไอชิดอยู่น่ะแต่เขาบอกแล้ว
เข้าไปเลยครับสวนยางน่ะ
นะฮะ
สวนยาง
จะพักคืนเดียว
พักคืนเดียวนะฮะ
คืนเดียวแหละสามร้อยแต่ไม่มีกับข้าวนะคะ
โอ้บ้านแม่คำใสก็ได้ค่ะบ้านไหนก็ได้
นอนได้สี่ สี่ห้าคนหรือว่าไปพอลลี่ก็
ไปบ้านพวกพี่ก็ได้
อยู่แต่คนเข้าคนออกเยอะๆเลยยูทูบ
ได้
บ้านแม่คำใสก็ได้แล้วก็อยู่ที่นี่ก็สบายค่ะจะได้
เบอร์เยอะ
<laughs>
บ้าน
มันเป็นส่วนตัวน่ะนะของแม่คำใสน่ะมันแต่อยู่สามแยกนะนะที่เสาโทรศัพท์ ไม่มีกับข้าว
กินข้าวมาจากวัด จ้า
อ่าครับผม
ขอบคุณนะคะอุตส่าห์มาแวะเวียนค่ะ
นี่ ยกพลุงพลังมาเลยนะฮะเนี่ย
ยี่สิบบาทใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ
หนัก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 
ไม่เป็นไร เอาตังหนูที่ไหนเอามา
พี่พี่มานาดูดีนะชิดปักแปร
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะ เอฟ ซี ก็ไปที่พักวันหนึ่งนะเช่าวันหนึ่งนะฮะ เอฟ ซีครับผม
จ้า เดี๋ยวไปติดต่อไปไหว้ปู่ก่อน
ไหว้ปู่นะ เอฟ ซี ก็กำลังจะไปไหว้ปู่นะฮะ
ค่ะ
นะครับผมเนาะ
มีน้ำอุ่นอยู่
นะครับผม
ตอนเช้าเช้าอาบน้ำอุ่น
โอ้แต่งตัวรอเนาะ
แต่งตัวรอ
วันก็อาบน้ำเย็นแม่
ไม่มีแต่ไม่รู้
อยู่บ้านห้างก่อนไส้แบบนี้นะ
เกิดมาแท้
<laughs>
นะจำไม่ได้เพราะว่าเป็นคนละคนแล้วไปเก็บจำอะไรได้
ดูนะ อ่าฮะ
สามสิบเก้าท่านนะคะแม่โต
โอ้ที่เดินสายตัวเนาะญี่ปุ่นเนาะ
นะคะ น่ารักที่สุดนะคะ
ส้มตำแมงดูหน่อยโอเคฮะดูส้มตำนะครับผม
วันนี้เรามาตำส้มตำที่ไร่ภูหลวงกันนะคะ
ก็มาดูส้มตำนะฮะ
มาเมาส์มอยกับแม่ใหญ่ที่นี่นะคะ
อ๋อ ก็
ก็จะเสียงดังหน่อยนึงเนาะแต่ เอฟ ซี ก็
อ่า
ดีนะเมื่อวานที่ไปอันนั้นกกตูมได้ซื้อมาน่ะ
แม่เอาไอ้เม็ดออกให้หนูหน่อย
อันนี้ตำใส่นี่นะ
แม่ไม่ตำ
นี่นะฮะ
ไม่ต้องใช้น้ำมาดู
ค่ะนี่แล้วนี่เสียง
ผู้ใดสิมีแฮงก็
กินข้าวซะก่อนกิน
กินข้าวก่อน
เอาคุณเจ้ามีหน้าที่ไปฟ้อนก็ไปฟ้อนเนาะ
นางรำเพียบเลยนะคะแม่มาตอย
ไม่ไม่หนูไม่ได้มา
ก็ ใช้เครื่องนะครับขูดจะได้ไวๆนะฮะเนาะ
โอ้ เอาโลดม่วนจะได้
ม่วนแล้ว
มีผักสะเดาด้วยนะฮะ เอฟ ซี
ฮะ
มีผักสะเดาด้วยนะครับผมเนาะ
เจ้าลำเจ้าเดียวผอ
พ่อก็อยากผอมอย่างคุณเจ้านี่แหละ
เออเจ้าผอมเด้อถ้าเจ้าลำน่ะขอบคุณนะคะอีกเจ็ดไลค์
อะไรนะพี่
เจ็ดไลค์นะคะ
เอฟ ซี คะเดี๋ยวเราไปแม่ผู้ใหญ่กันไหมคะ
ใหญ่ละ ไม่รู้จักนะผมไม่รู้จักนะฮะ นี่นะครับกำลังตำส้มตำนะมีผักสะเดาด้วยนะ เอฟ ซี
นะคะกินน้อยๆนะ แต่ใครจะกินน้อยได้ใช่ไหมคะว่าเพราะว่าส้มตำมันอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะแกล้งพี่กึ้งกันนะคะแกล้งแม่ผู้ใหญ่บ้านตัวสูงกันเนาะ แกล้งทำตำส้มตำเผ็ดๆเลย
ยาจูมาแม่งใช่ใช่ยาจูมานะฮะ
ขอบคุณหกสิบไลค์นะคะ
นะครับผมนะ ไม่ต่อยใช่ไหม แม่นะครับ มีขนมจีนด้วยนะ เอฟ ซี นะฮะ อ่าขนมตำก็มี
มากด
ขนมจีนนะครับผมเนาะ
อย่าถึง พูดถึงบุคคลที่สามนะคะในช่องนี้เนาะพี่ใบเตยเนาะอย่าพูดถึงบุคคลที่สามนะคะพวกเราอยู่มอมอไว้แม่นะคะอย่าเอาพวกเราไปเกี่ยวข้องกับใครเด้อ
เก่งแล้ว
อันนี้จะต้มอะไรเนาะ
ต้มผักไส้
ต้มผักใส่นะฮะ
มะระขี้นก
มะระขี้นกนะฮะนี่ฮะกำลังจะทำอยู่นะฮะเนาะ
ที่บ้านไร่ภูหลวงเนาะ
สองไลค์มากดไลค์ให้
เราไม่อยาก
สองไลค์ให้หนึ่ง
กำลังเตรียม
หนึ่งชั่วโมงกว่าหนึ่งชั่วโมงสองนาทีแล้ว
ตอนนี้กำลังจะเตรียมฟ้อนลำนะ เอฟ ซี นะฮะ อ่านี่นะครับ
เต็มเลย
แม่ผู้ใหญ่กำลังหาเพลงอยู่นะฮะ
ปิดเปิดคือวิทยุน่ะนะมันก็มีโลดเพลงนะโอ้ยพี่น้อง
อ่าฮะ
ถามก่อน
อืม
นั่นไปแม่ก็ไปเฮ็ดบ่เป็น
ได้ไหมเนาะนะฮะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะ เอฟ ซี มาดูนะ เอฟ ซี อยากดูวิวใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูวิวนะฮะ เอฟ ซี สวยไหมเนาะอ่าใช่แมงไปตำมีคนตำอยู่นะฮะเนาะ อ่า นี่นะฮะ อ่านี่นะครับผมรอบๆนะ เอฟ ซี อ่า นี่แหละฮะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม